สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับแคทกันอีกแล้ว วันนี้แคทก็จะมา cast sliher.io นะคะ ซึ่งเกมนี้เพื่อนๆ คงจะรู้จักอาก้าไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เกมนี้นะคะ ซึ่งมันมีความพิเศษคือ ถ้าหัวเราไปชนกับลำตัว ตัวแล้วก็จะแตกทันทีนะคะ ก็จะกลายเป็นจุดเล็กๆอีกจุดหนึ่งเพื่อกินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป อย่าอธิบายมากเลย เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อน ชื่อว่าK A ไม่ K A T โอเคค่ะ ชื่อว่า cat นะคะ ได้เป็นตัวสีแดง เกมนี้ที่แคทเล่นมามันอาจจะกระตุกหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะขอกินให้ตัวใหญ่ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อยากจะบอกว่ากระตุกมากเลยค่ะ โอ้โห เกือบไปแล้ว แคทก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ทำการกินจุดอย่างเดียว แล้วก็ฆ่าตัวเล็กไปหนึ่งตัวเนี่ยนี่จะเอาตัวนี้ ไม่โอเค ขอไม่ตั้งชื่อก็แล้วกัน ไม่อยากตั้งชื่ออ่ะอ้าวแล้วพิมพ์ว่าไอทำไมเนี่ย โอ้ยนี่ไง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 โอ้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  ว้าวได้ของกินแล้ว เว้ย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  ไม่เอานะอย่าทำผมเลยครับพี่ครับ <coughs> ตอนนี้แค่ได้กินประมาณ 14,000แล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่ 14,000 1,400 1,400พูดผิดพันผิด เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยพูดผิดไม่ใช่พันผิดอะไรก็ไม่รู้ นี่จะรอกินไอตัวนี้นะคะอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย อุ้ยอ่า โอ้โห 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 ได้กินเพียบเลยอ่ะ จะมาค่อยๆกินแถวๆนี้นะคะ โอ้ยโอ้ยออกยังไงอ่ะออกไม่ได้เมื่อกี้มันยิงกระตุกอยู่แล้วก็ตายเลยอ่ะ ไม่ตั้งชื่อนะคะแค่จะไม่ตั้งชื่อ แคทเล่นได้ประมาณ แคทเล่นได้ประมาณ 20,000 กว่าค่ะอู้หูไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่โอ้เกือบไปแล้ว อุ้ยมันจะล้อมมันจะล้อมนี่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 จะล้อมมันจะล้อม โอ้ยถ้าไม่กระตุกนะคะคิดว่าเคสจะเล่นได้นานกว่านี้นะคะ ซึ่ง นั่นแหละ น่ามาชนพี่น้อง น้องมาชนพี่เหรือ จะเอาตัวนี้ จะตัวนี้จะ โอ๊ย เฮ้ย ก็โอเคค่ะ ตอนนี้แคทก็หายกระตุกแล้ว ก็ไม่ค่อยหายก็กระตุกอยู่นะคะ แต่ มันก็เริ่มหายแล้วแหละ ก็เล่น เล่นไปหลายๆตาเลยนะคะ ซึ่งถ้าจะค่อยๆกินพวกนี้ไป นี่ ของใครมันก็ไม่รู้ อุ๊ย เกือบแล้ว ไอตัวม่วง ชื่ออะไรวะ อุ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พ่อเปิดประตูเข้ามา ตกใจหมดเลยคิดว่าใคร ก็โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็หายแหลกแล้วนะคะ เย้ หายกระตุกแล้ว เย้ ดีใจ ก็ยังกระตุกอยู่นิดนึง แต่ก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ เนื่องจากก็ออกเกมไปหลายรอบแล้ว แต่มันก็ไม่หายสักทีคราวนี้ก็หายแล้วนะคะ ประมาณ4 นาทีครึ่งแคทก็จะเลิกเล่นแล้วนะ อีกละเลิกโอ๊ยโอ๊ย มันชอบกระตุกอะ มันก็กระตุกอยู่
เดือดเด้อตื่นมาไม่มีน้ำอาบเด้อจะบอกให้
ก็โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ถ้าอยากให้เล่นนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย